วิ่งไปทันไอ้เหี้ย
ไปไกล ไปตายแล้วเอหายหมด
ไอ้เหี้ยอยู่บนบ้านตัวนึง
หลุม
<laughs> กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้อีกแล้วอะ
เอาเยอะ
กูเก็บหนึ่งมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยยิงเจ็บจังวะ
อุ้ย ตายตัว
ตัวคมยังไม่ตายนะ
ต่อเยอะต่อเยอะ เอมาเอมาเอมาโยกเลยโยกเลย
ใหญ่ตัว กีดรอเพื่อนก่อน
ตายตรงไหนกันอะ
เอเยอะ
เอเอ
ใช่
เอเยอะ
น่าจะวางละ รอ
ซอยนะซอยนะเอาตัวซอยก่อน ขึ้นไปเอาตัวซอยก่อน
ปล่อยเนียนปะ
ห้องใหญ่เจ็บแล้ว
กี่ตัววะ
ซอยตัวหนึ่ง
วางเอวางบี
ตัวนึงพี่ต่อย ห้องใหญ่
วาง
เอ
เอวางเอ ยังไม่วาง
ทางไหนเขาอยู่
ไอ้เหี้ยเฟล
ไปพี่
ได้อยู่ หน้าห้องตัวหนึ่งวาง ซอยบอกว่าเมื่อกี้เงาหลุด
ไปพี่
ใช่ไงกูว่าแล้วซอย
ตอนนี้น่าจะซาก
เห็นเงาหลุด ซ้ายมือ
แม่งเดินไหว
มันไม่กล้าเดินมันเจ็บ
พี่
หมดเจ็บ
ไอ้เหี้ยนี่ก็นึกว่าเราแบบไปแล้วไอ้เหี้ย
เก็บเสียงแข่งกันไอ้สัตว์
อืมมันยืนนิ่งเลยไอ้เหี้ย
เป็นไม่ต้องมาบีนะบีปล่อยมันเล่นไป
โอเค
เอดันได้เปล่ารอบนี้เอดันนะรอบนี้เอดันนะ
โอเคโอเคการดันซอย เดี๋ยวพี่ดันให้ใหญ่ให้
ได้ได้
กูเล่นบีไกลนะ สะพานโดนระเบิดนะน่าจะย่นแล้วแหละ
หมุนใต้หมุนใต้
โอเคได้แล้วกลับนะได้แล้วกลับเลยคนเยอะกว่าแล้ว ภูลองสะพานมาพอ
ครับสบาย
ภูย่นมาเล่นตรงนี้พี่มา
การมีปะซอยอะ
ไม่มีไม่มีเงียบเงียบเงียบ
เข้าไป
เห็นตรงนี้เปล่า
ดันเลยปะ
ตรงเนี้ยมันทำให้มึงเห็นทุกทาง
ตรงนู้นมามาพี่
วิ่งกระโดดเล่นแถวเนี้ยหัดชินไว้
ตายตายตาย
กูเห็นอะไรวะ
ไปแล้วกูกลับแล้ว
บ้านมันบ้านมัน
กลับมากลับมาหมดเลยกลับมาหมดเลย
กลับมากลับมากลับมามันได้เปรียบไอ้ตอนนั้นยิงแปลกๆอยู่นะ
ไม่ใช่
ครับครับ
มันมีตอนนึงยิงแปลก
มาครับนี่มา
กลับมาเลยการไอไม่ใช่พันไอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่การไอแล้วว่าไอกินอ่ะกินกลับมาเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันออก รวมในเบ้า
ๆขนาดเพื่อน
สะพาน
รวมในเบ้าพี่เดี๋ยวเดียว
สะพานน่าจะกลับแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันโหดไอ้ตัวนี้มันแม่นนะแม่นแปลกๆเลยอะ
เปิดไลน์
พี่ไปเจอกับหวานใต้น้ำไง
กูต้องเดินไปอัดมันไอ้เหี้ย
เนี่ยกิจมันเล่นโซนนี้ได้เว้ยกิจเข้าใจปะ
เฮ้ยรู้แล้วเล่นสามแยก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 รวมสามแยก
เนี่ยมันเล่นโซนนี้กระโดดยิง
รวมสามแยกหมดเลย
สามแยก กูเนียนกล่องแดงได้ไหมอะ
หยุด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 กล่องอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อผม หมากิน
ถือปืนถือปืนมานี่มานี่ไอ้มาเลยมาเลยทิ้ง A เลยทิ้ง A ทิ้ง B เลย มารวมกันหมดเลย5 ตัวยิงไม่ทันหรอกไอ้สัตว์ อย่าเปิดตัวอย่าไปซองอย่าไปซอง
ห้าตัวเลย
B อย่าไปซอง B รอมันวางระเบิด ใครไปไหนอะ
บนอยู่นู่น
เฮ้ยมาเล่นเซอร์ไพรส์เล่นเซอร์ไพรส์เล่นเซอร์ไพรส์
อ่า
มาเล่นเซอร์ไพรส์มาเล่นเซอร์ไพรส์เร็ว
เดินเสียงเดินเสียงเดินอยู่ทางนี้
เดี๋ยวกูจะยิงเรียกให้รีบมารีบมา
อ๋อเสียงเดิน
ใครอะใครขาดใครเปล่าไอ้สองใครไอ้สอง ไอ้สองครบยังไอ้สองไปไหน
สองอยู่นี่
สองมานี่ มานี่
อ๋ออ๋ออ๋อสองเล่น แบบ
ไปหลบไปหลบยืนดีๆ
เขาทำอะไรกัน
คิดมุมยังโอเคเดี๋ยวยิงเรียกให้
ระเบิดไม้หมด
ไอ้คีก็ขำแล้ว
หนามีเรียกด้วย <laughs>
แคปมันแคป
ปืนบังปืนบัง
เตรียมยิงนะ
เกิดประจันบานเลยครับ
จาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องหา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่
มันอยู่หมุน
นู่นไม่ใช่เหรอ
สะพานเหรอ
มันอยู่หมุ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 นเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา อาจจะตาย2 ตัวแล้วพวกเราอ่ะ
หมดแล้วเวลา
อย่าไปอย่าไปอย่าไป